แม่โสธิตาในงวดที่ผ่านมาครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้โชคกับเจ้าแม่โสธิตาในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ปังมา 2 งวดติดๆครับ ผมมาขอโชคกับเจ้าแม่โสธิตา 2 งวด ก็ได้ทั้ง 2 งวดนะครับ งวดแรก 16 กรกฎานะครับ ย้อนไปอีก 1 งวดนะครับ งวดนั้นได้โชค 2 ตัวล่างเหมือนกันนะครับ ก็คือ 3553 ครับ ครับ และก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พาท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาตามกันต่องวดที่ 3 ครับ ขอโชคกับเจ้าแม่โสธิตาในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ครับ มาตามกันต่อครับ ลูกปิงปองลูกแรกนะครับ จับได้เป็นหมายเลข 8 ครับ ปิงปองลูกที่ 2 จับได้เป็นหมายเลข 9 ครับ ตั้งใจขอลูกปิงปอง 2 ลูก 2 หมายเลขเหมือนเดิมนะครับ ก็จับได้เป็น 89 หรือจะกันไว้อีกหางหนึ่งก็คือ 89 หรือ 86 นะครับ หมายเลขธูปหมายเลขแรกออกมาชัดเจนเป็นหมายเลข 8 ครับ ซึ่งตรงกันกับลูกปิงปองที่ผมได้อธิษฐานขอ 2 ตัวเมื่อสักครู่ หมายเลขแรกก็เป็นหมายเลข 8 เหมือนกันนะครับ เจ้าแม่โสธิตาตัวที่ 2 น่าจะเป็นหมายเลข 8 เหมือนกันนะครับ และก็ตอนนี้ครับ โอ้ย ขนลุก ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าตัวเลขนั้นจะตรงกันมากกับลูกปิงปองก่อนหน้านี้นะครับ เลขธูปเจ้าแม่โสธิตาครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ครับ 3 ตัวครับ ออกมาชัดเจนครับ เป็น 889 ครับ แต่ก็ต้องกันไว้ด้วยนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้ครับ ขออนุญาตกันไว้ 3 หางนะครับ สำหรับเลขธูปครับ ก็ 9 กับ 6 ผมก็ย้ำอยู่เสมอนะครับ ก็จะเป็น 889 886 หรือ 829 นะครับ 8 มา 2 ตัวก็อาจจะเป็น 829 ก็ได้นะครับ